ทำไมวะ เรื่องที่กูขอเนี่ยมันยากมากเหรอวะ
เป็นผู้ชายคนไหนเขาก็รับไม่ได้หรอกสิ่งที่มึงขอเนี่ย
มึงไม่นึกถึงใจกูบ้างเหรอ
มึงอะต้องนึกถึงใจกูบ้างมึงบ้าหรือเปล่าจะขอผัวใหม่ เพื่อจะไปหาผัวเก่าผู้ชายคนไหนเขาจะรับได้
กูไม่ได้ว่าจะไปหาผัวเก่า
แล้วหมายความว่าอะไร
เรื่องมึงซื้อเสื้อผ้าเนี่ยมึงซื้อเสื้อผ้าจะจะเปิดสาขาสองได้อยู่แล้วเนี่ย
นี่พูดไม่คิดสาขาแรกกูยังไม่รอดเลยให้กูเปิดสาขาสอง
มึงต้องเข้าใจนะกูจะต้องไปหามันมันโทรมาบอกว่ามันป่วยเนี่ยมันป่วยถ้าเกิดมันคิดสั้นขึ้นมาทำไงอะจิตใจมึงทำด้วยอะไรเนี่ย
สรุปกูต้องรับให้ได้ใช่ไหมสรุปเนี่ย
อืม
มึงจะไปใช่ไหม
อืมเชื่อใจกูเถอะกูไม่คิดอะไรกับมันอยู่แล้วเก่าแล้วก็คนเก่าอะแค่เป็นห่วงเฉยๆ
มึงจำคำนี้ของมึงไว้นะมึงไปหามันเสร็จค่อยโทรหากูกูเดินฟิวเจอร์รอ
เนทอย่าทิ้งพี่ไป พี่ขาดเธอไม่ได้จริงๆเนท เนท เนทกลับมาก่อน
กูอยู่นี่
เธอ
กูอยู่นี่ เป็นเหี้ยอะไรเนี่ยเดินสวนกันไปมาอยู่นี่
โอ้ทำไมตัวเธอเล็กจังเลยเนี่ย
ตัวเล็กแต่นมใหญ่นะ
ไม่เชื่อ
จำไม่ได้หรอ นี่จำไม่ได้หรอ
โหคาตาเลย ฉันรู้แล้วเนทแต่ว่าตอนเนี้ย ช่วยออกไปก่อนได้ไหม
ต้องต้องออกจริงไหมเนี่ย
ออกจริงๆเลยดิ
ต้องออกจริงปะ
ออกไปก่อนเถอะ ก็พูดเรื่องจริงแล้วนี่ไงออกไปก่อน โหเนท โหกลับมาผมขอร้อง ผมรักคุณ รักคุณเขาแล้ว ให้ผมเป็นใครก็ได้ ให้ผมเป็นคนที่แก้ขัด ให้กับคุณก็ยังได้เลยเนทไอ้อย่าทิ้งผมไปขอร้อง
ไม่ต้องเป็นคนแก้ขัดก็ขัดได้นะคะพี่
อะไรเนี่ย
เชิญด้านนี้เลยค่ะ หนูขอแนะนำเครื่องขัดกระดาษทรายกลมไร้สายขนาด ห้า นิ้วจากซีรีส์ Infinity Power รุ่นใหม่ที่ออกแบบมากระทัดรัด จับถนัดไม่เมื่อยมือ พร้อมกับมอเตอร์ไร้แปรงถ่าน ให้พลังแรง ทน อึด ขัดได้แรงขึ้น ลดความร้อน ใช้งานได้นาน แล้วยังสามารถปรับ speed ได้ถึง เจ็ด ระดับ ขัดได้ทุกพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นงานไม้ โลหะ ยิปซัม หรือพลาสติก แล้วยังฉลาดขึ้น เครื่องจะปรับรอบอัตโนมัติเมื่อเจอแรงต้าน ทำให้ขัดลื่นไม่สะดุดเลยค่ะ
เสื้อเกียร์ก็เป็นอลูมิเนียม ทนทาน ลดการสั่นไหว ทำให้ขัดได้นิ่ง เบาเพียง หนึ่งจุดศูนย์แปด กิโลกรัม ทำงานต่อเนื่องก็ไม่ล้า พร้อมระบบเก็บฝุ่นเอียงองศา ลดฝุ่นฟุ้งในที่ทำงาน ใครได้ลองใช้ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ขัดไว งานเนียน คุมง่าย ลดเวลาทำงานไปเยอะ ต้องพัมคิน เพราะพัมคินครบทุกเรื่อง เครื่องมือช่างเลยค่ะ
แม่ตัวจบนะฮะในเรื่องเครื่องขัดกระดาษทรายแบบนี้ต้องรีบหาซื้อกันแล้วนะครับน้องๆจ๋าจัดให้พี่เนี่ยหนึ่งเครื่องกันเลยนะครับจะมาขัดใจเฮ้ยหยอกนะฮะขัดให้เนียนทุกพื้นผิวนะฮะเวลาทำงานช่างที่บ้านนะครับ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูให้พี่เน่งสาธิตให้ดูนะค
จัดมาเลยครับผม
สาธิตให้ดูก่อนค่ะ
ะ
ได้ครับ
ป๊าบนี่แล้วก็ดูนะครับ นี่
เครื่องเร่งแรงขึ้น ขัดได้ดีไม่มีสะดุดครับ เครื่องเร่งแรงขึ้นแล้ว โอ้โห บอกได้เลยเครื่องเร่งแรงขึ้นขัดได้ดีไม่มีสะดุดครับ
ของเขาดีจริงๆเลย
เสร็จแล้วครับ
สุดยอดเลยครับพี่เด่งเอ้ยแล้ว โทร เนท
เป็นไงบ้าง
เอาเนทกลับมาแล้วเหรอเนทจ๋า เราเข้าไปเคลียร์กันในห้องกันดีกว่านะ ฮะ
ก็เพิ่งมามึงจะชวนเข้าห้องเลยเหรอ
ก็ใช่ไงเนท เพราะว่าตอนนี้คือพี่แบบอารมณ์ของพี่เนี่ยมันพลุกพล่าน
อารมณ์อะไรของมึงไหนมึงบอกป่วยเนี่ย
ก็ป่วยอยู่นี่ไงน้องเนทจ๋าน้องเนทเข้าไปในห้องเลยกันเดี๋ยวพี่เนี่ยจะบอกกับเนทว่าพี่เนี่ยป่วยเป็นโรคอะไรนะครับไปในห้องเถอะไป
ชวนเข้าห้องจะเข้าห้องอย่างเดียวเลยบ้าหรือเปล่าเนี่ย
ห้องตัดทิ้งเลยก็ได้ตรงนี้เลยไหมตรงนี้เลยไหม
ครั้งเดียวนะห้ามบอกใคร
ขอบคุณมากครับเนท ตัวเล็กๆสเปคพี่
มึงทำอะไรเนทวะ
เฮ้ย อะไรวะเฮ้ยอะไรของมึงวะเนี่ยเฮ้ย อะไรวะ โอ้โหนักมวยเก่าหรือไงเนี่ยมึงเนี่ย
ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจเออมีคนทำร้ายร่างกายกันค่ะคุณตำรวจ มามามาตอนนี้เลยนะคะ
ไอ้ ไอ้
ครับ
นี่ค่ะ
เกิดอะไรกันขึ้นครับ
นี่ค่ะ
คุณอย่าบอกนะว่าคุณนี่คบซ้อนสองคนเลย
ค่ะค่ะ
สารวัตร
ให้เขาตอบ
นี่คุณคบซ้อนสองคนเลยเหรอครับ
คบซ้อน
คบซ้อนสองคน
คบซ้อนสองคน
ครับเอาไปโรงพักเลยคบซ้อนสองคนโดยไม่ใส่หมวก
ไม่ได้ซ้อนมอเตอร์ไซค์จ่าบอลหมายถึงมีผู้ชายอีกคนนึง
คุณถามไปดูเรื่องเอางี้ดีกว่าเป็นอันว่าตอนนี้คุณมาหาแฟนเก่าแล้วก็แฟนใหม่มาเจอถูกไหม
ไม่ไม่ใช่ว่ามาเจอนะคะเพราะว่าบอกเขาไปตรงๆอยู่ว่าจะมาหาเขา
อ๋อบอกเขาไปตรงๆแต่สรุปแล้วคือตอนนี้คุณคบซ้อน เอาอย่างนี้แฟนใหม่กับแฟนเก่าน่ะคุณจะทำยังไงอ้าวกระซิบอีกแล้ว
ตัดสินใจให้ดีนะคุณอ่ะเนี่ยเขาบาดเจ็บขนาดนี้คุณจะไปเยี่ยมต่อยให้มันมีเสียงหน่อยสิจะได้เออนั่นคุณจะได้
เน้นๆหน่อยแจ๊ดขอเน้นๆหน่อย
ไม่เน้นไหลอะไรเงี้ยเออ เอาคุณจะเลือกเอาคุณจะไปโรงพยาบาลหรือว่าจะไปโรงพัก
ไม่รู้ค่ะ
เฮ้ยคุณต้องรู้อะไรบ้างสิไม่ใช่มาตอบไม่รู้ครับไม่รู้คุณจะไม่รู้อะไรสักเรื่องเลยเหรอเนี่ย
รู้อยู่เรื่องนึงค่ะ
รู้อยู่เรื่องหนึ่งเรื่องอะไร
สารวัตรเนี่ยก็สเปคหนูเหมือนกันนะคะ
เอาแล้วเอาเขาให้แล้วเพิ่งย้ายมาวันแรกก็ได้เรื่องซะเลยเอางี้
เอาไงครับ
เดี๋ยวจ่าบอลกับจ่าหลุยนะ
ครับ
เอาไอ้สองคนนี้ไปโรงพักส่วนผู้หญิงเดี๋ยวผมพาไปโรงแรม
เออท่านครับปกติท่านจะตรวจท้องที่ไหมฮะ
อ๋อวันนี้เปลี่ยนละ
ทำอะไร
จะไปตรวจที่ทำท้อง รอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งกูเอาไอ้หัวแดงนะ
หัวแดงหัวแดงได้เปรียบไอ้นั่นไอ้นั่นมีกล้ามแต่แต่ไม่เป็นมวย
เฮ้ยไอ้นี่มันมีนวมนะมันต่อให้ใส่นวมนะเนี่ย ได้เว้ยเฮ้ย อืมเฮ้ยเฮ้ยล็อกแล้วล็อกแล้วตีวงเขาวงในคุกวงในเฮ้ยโอ้ยไอ้แดงกูซวยแล้วไอ้หัวแดงกูซวยแล้วตีเข่าโดนเข่า โดนเข่าอืมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยชั่วโมงกว่าเนี่ย
เห็นต่อยเนี่ยกูอยู่กูอยู่ค่ายรถถังวะเนี่ย
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบรีบอย่าช้าก็มาดิครับ